สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่แตนก็จะมาเตรียมทำกระทงนะคะทำกระทงไว้ลอยในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือมีใบตองนะคะ มีใบตองกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีใบตอง ใบตองนี่ก็คือตัดมาแล้วเราควรจะไปตากไว้สักหรือว่าแป๊บหนึ่งพอให้มันอ่อนๆ มันจะได้ไม่แตกนะคะ เวลาเราพับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยอันนี้ก็คือที่เราตัดมาแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนตัดว่าพอประมาณพอเหมาะนะคะ ประมาณ นี่ก็จะประมาณสองนิ้วนะคะ สูงประมาณสองนิ้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็คืออันนี้ที่พี่แตนตัดมานะคะ ก็จะมีใบตอง มีต้นกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีเทียนนะคะ เทียนที่เราจะไว้ใส่ แล้วแต่ว่าเราชอบเตี้ยหรือว่าชอบสูงก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีจริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ใช้เข็มหมุดเนี่ยนะคะ มันก็จะ เย็บไม่อยู่กับตัว ตัวต้นกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดเสริมนิดนึงจริงๆแล้วมันไม่ควรใช้นะคะ เพราะเป็นวัสดุธรรมชาติ เอาเป็นประเภทไม้กลัดนะคะ มันจะไม่อยู่นะคะเพื่อนๆทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือพี่แตนก็จะ ใช้ไอ้ตะปูเข็มนิดนึงนะคะ แล้วก็ ใช้ staple นะคะ อันนี้ก็จะใช้ตัว staple เอาไว้เย็บนะคะ ให้มันเป็นรูปแบบที่ว่าเป็นดอกไม้นะคะ เป็นกลีบนะคะ เป็นกลีบดอกไม้ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราก็จะฉีกใบตองนะคะ ให้พอเหมาะทำเป็น กลีบได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะพับ พับไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาสักสองรอบนะคะ ทบไปสักสองรอบนะคะ แล้วเราก็จะ ทำให้มันแหลมแหลมอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแหลมอย่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมแหลมแล้วเราก็พับตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็จะเย็บนะคะ เย็บด้วย staple เนี่ยค่ะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบหนึ่งกลีบแล้ว ทีนี้เราก็จะไปจัดวางนะคะ จัดวาง จัดวางกับตัวต้นกล้วยนะคะ ที่เราตัดเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เราก็จะไปเสียบไว้กับต้นกล้วยนะคะ แล้วก็จะวางไปรอบๆ จนมันเต็ม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ ใส่ไปอย่างนี้นะคะ ใส่ไปแล้วก็จะให้มันรอบๆรอบๆจนเต็มตรงนี้นะคะ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็จะทำพอเราเสร็จ รอบบนนะคะ เราเสร็จแถวบน เราก็จะทำแถวล่างก็คือพับเล็กนิดนึงนะคะ พับให้มันเล็กกว่าอันแถวบนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วเราก็จะคว่ำ อันนี้เราจะหงายนะคะ แถวบนนี่เราหงายนะคะ แล้วแถวล่างเนี่ยเราก็จะคว่ำ นี่ค่ะพอเราทำเสร็จแล้วนะคะพอเวลาเราเต็มแถวล่างนะคะ เราก็จะใส่ไปคว่ำจนหมดให้เต็มแถวแถวล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะคะสไตล์มีสไตล์อื่นๆมากมายมีแบบอื่นๆมากมายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคนก็จะเป็นกระทงนะคะอันนี้แถวบนก็คือจะหงายแล้วก็แถวล่างก็คือจะคว่ำแค่นั้นเองพับกลีบคว่ำกับพับกลีบหงายนะคะเพื่อนๆทุกคนตรงให้มันบัง ต้นกล้วยนะคะให้มันให้มันบังแผ่นต้นกล้วยนะคะแล้วเราก็ใส่เทียนไป นี่ก็ได้เป็นกระทง เราก็ใส่เทียนลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็หาดอกไม้มาติดนะคะเดี๋ยวเราก็จะหาดอกไม้มาติดแล้วก็ใส่ธูปลงไปก็เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะค่ะนี้พี่แตนทำแบบง่ายๆนะโอเคค่ะเนี่ยค่ะตกลงกระทงของพี่แตนก็เรียบร้อยแล้วนะคะสวยไม่สวยเดี๋ยวจะพาไปลอยในมหาสมุทรอินเดียนะคะเนี่ยค่ะกระทงของพี่แตนที่ทำวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบตองนะคะแล้วก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะที่บอกไปตอนที่เราเริ่มทำแรกๆนะคะแล้วก็จะมีธูปมีเทียนนะคะเพื่อนๆทุกคนดอกไม้ธูปเทียนพร้อมที่จะไปลอยได้เลยนะคะเพื่อนๆทุกคนโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมวิดีโอนี้จนจบยังไงก็อย่าลืมไปลอยกระทงด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ